เปิดคลิปพลเมืองชายรัสเซียต่อแถวร่วมเกณฑ์ทหารสู้ยูเครนขณะปูตินเปย์งบเพิ่มให้โบนัสคนช่วยรบสูงถึง แปดพัน เหรียญ หลังจากที่ปูตินประกาศระดมกำลัง สามแสน นายทำให้มีประชากรชายจำนวนมากในรัสเซียแห่เดินทางหนีออกจากประเทศเพราะว่ากลัวจะถูกหมายเรียกไปเกณฑ์ทหารแต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มชายรัสเซียอีกไม่น้อยที่สนใจข้อเสนอเรื่องสวัสดิการและก็เต็มใจมาต่อแถวร่วมลงทะเบียนไปรบกับทหารยูเครนด้วยโดยจะเห็นบรรยากาศที่ครอบครัวแล้วก็ญาติเดินทางมาส่งพร้อมร้องไห้ล่ำลาแต่ทุกคนทราบดีว่านี่คือภารกิจเพื่อชาติของตนเองขณะที่มีรายงานเพิ่มเติมด้วยเช่นกันว่าปูตินได้เพิ่มงบอัดฉีดจำนวนมากแก่ชายรัสเซียที่ไปร่วมรบโดยผู้ใช้ Facebook บัญชีที่ชื่อว่าสราวุธมานิตได้โพสต์ข้อความระบุว่านายกรัฐมนตรีกรุงมอสโกกล่าวว่าชาวมอสโกที่ถูกเรียกระดมพลจะได้รับค่าชดเชยเพิ่มเติมจากปกติสำหรับการเป็นทหารชาวมอสโกจะได้รับโบนัสรายเดือนระดับภูมิภาค ห้าหมื่น รูเบิลหรือ แปดร้อยแปด ดอลลาร์และนอกเหนือจากเงินปกติก็จะจ่ายเบี้ยประกันภัยเพิ่มเติมให้อีกหนึ่งล้านรูเบิลในกรณีที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสสำหรับการบาดเจ็บเล็กน้อยก็จะได้รับ ห้าแสน รูเบิลหรือ แปดพัน ดอลลาร์ เจ้าหน้าที่ของเมืองจะจ่ายเงิน สาม ล้านรูเบิลให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตโดยที่เงินเดือนปกติของทหารที่ถูกเรียกระดมพลของรัสเซียจะเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น รูเบิลพร้อมโบนัสต่างหากสำหรับการเข้าร่วมในการต่อสู้ตั้งแต่ สี่ร้อย ถึง สามหมื่น ดอลลาร์ต่อเดือนขึ้นอยู่กับความรุนแรงและลักษณะของการสู้รบมีการจ่ายเงินโบนัสแยกต่างหากสำหรับการยึดอาวุธหรือยุทโธปกรณ์ของศัตรูและจะได้โบนัสก้อนใหญ่ขึ้นไปอีกหากเป็นอาวุธที่ผลิตในตะวันตกในกรณีที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสรัฐบาลกลางก็จะจ่ายให้ สาม ล้านรูเบิลส่วนกรณีเสียชีวิตครอบครัวจะได้รับ ห้า ล้านรูเบิลนอกจากนี้ภูมิภาคในรัสเซียหลายๆแห่งยังได้แนะนำกันถึงเรื่องการช่วยเงินเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่เข้าร่วมปฏิบัติการทางทหารพิเศษอีกด้วย
สาย healthy ต้องลองเลยค่ะ สับปะรดภูแลอบแห้งไซส์ minimal snack ที่ไม่เหมือน snack รสหวานอมเปรี้ยว อร่อยฟินลงตัวสุดๆ น้ำตาลน้อยใส่ใจสุขภาพแถมวิตามินซีสูงอีกด้วยนะคะ ชิ้นเล็กพอดีคำกินได้ทุกที่ทุกเวลา ขนาด สองร้อยหกสิบ กรัม ราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ค่ะ ซื้อ ห้า กล่องแถม หนึ่ง กล่องทันทีในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าโทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม รีบโทรมาเลยนะคะ